สวัสดีครับเพื่อนๆมาต่อกัน EP ที่ 91 นะครับ เมื่อเราวาร์ปมาที่โกโดวาแล้วเราก็มาส่ง quest นะครับ ส่ง quest ค้อนของราชาแห่งหุบเขานะครับเพื่อนๆเนี่ยตรงเนี้ย เสร็จแล้วก็วิ่งขึ้นไปนะเพื่อนๆ ขึ้นไปทำ quest ต่อไปเลยนะครับ ทีนี้เราก็มาส่ง quest นะครับ ส่ง quest กับคนนี้นะที่โกโดวานะเพื่อนๆ นี่ดูจากแผนที่ได้เลยนะครับ ส่ง quest นะครับ ทีนี้เราก็จะวิ่งขึ้นไปขายของนะครับ เดี๋ยวคลังอาวุธเราจะเต็มนะ ขายของเพื่อรับเงินนะเพื่อนๆ ทีนี้แล้วก็วาร์ปนะครับ วาร์ปมาที่ไอออนโฮนะครับ มาคุยกับผู้หญิงคนนี้นะครับ อัปเดตนะครับ เป็นเกี่ยวกับข้อมูลของราชาแห่งหุบเขานะครับ คนขายอัญมณีที่ไอออนโฮนะครับเพื่อนๆ เมื่อคุยเสร็จแล้วแล้วก็วาร์ปกลับไปที่โกโดวาเหมือนเดิมนะ เพื่อไปส่ง quest ภารกิจ ละครราชาแห่งหุบเขานะเพื่อนๆ ไปกันเลย เมื่อเราส่ง quest เสร็จแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะกลับไปที่ เช็คภารกิจแป๊บหนึ่ง มันเหมือนผมลืมทำอยู่ภารกิจหนึ่งที่ไอออนโฮนะ เป็นภารกิจน้ำพุนะเพื่อนๆ ก็วาร์ปกลับไปที่ไอออนโฮนะ เพื่อไปทำภารกิจ น้ำพุนะครับ เมื่อไปถึงไอออนโฮนะครับ แล้วก็ไปคุยกับคนขายยาที่ไอออนโฮนะครับ เมื่อคุยกับคนขายยาแล้วเขาจะมี quest ให้เราไปหาน้ำพุนะครับ ก็ไป กำจัด ตรงนี้ได้เลยครับ คนที่อยู่ตรงนี้นะ กำจัดเสร็จภารกิจก็จะเสร็จสิ้นนะครับ ก็จะเสร็จสิ้น เมื่อกำจัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็วาร์ปไปที่ กระท่อมแมนกรุ๊ปนะครับ เพื่อไปทำภารกิจแล้วก็ไปรับภารกิจต่อนะครับ ไปที่กระท่อมแมนกรุ๊ปนะครับ โอเค แล้วก็วิ่งไปได้เลยครับ เดี๋ยวเช็ค quest แป๊บหนึ่ง ยังไม่ได้นะครับ ไปรับภารกิจก่อนเลยนะครับ จะเป็นภารกิจให้เราไปฆ่า โจรแห่งหนองน้ำที่ไม่มีที่สิ้นสุด3ตนนะครับ แล้วก็จะเป็นฆ่าทหารหนีทัพนะครับ ประมาณ5ตนนะครับ เนี่ยรับ quest จากตรงนี้นะครับ โอเคเรียบร้อยเราได้รับ quest เรียบร้อยแล้ว นี่มันก็จะมีภารกิจนะครับ ที่เรารับมาแรกๆเลยเป็นหาเกลือนะครับ ก้อนเกลือ ไปเก็บก้อนเกลือนะครับ แล้วก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ เก็บตามที่ภารกิจเขาให้เราไปนะครับเพื่อนๆ เมื่อเราเก็บก้อนเกลือไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีโอกาสที่เราจะเจอ quest ตัวนี้จะเป็น quest นะครับ โจรแห่งหนองน้ำนะครับ ตัวนี้สามารถฆ่าได้นะครับ ฆ่าจำนวน 3 ตนนะเพื่อนๆ เมื่อฆ่าเสร็จมันจะอัปเดตนะ quest เราจะอัปเดต เราสามารถเช็คได้จากช่องภารกิจนะครับ เช็คได้จากช่องภารกิจ ตอนนี้ผมเลเวล 63 แล้ว เราอย่าลืมเช็คนะครับ จะเป็นหนองน้ำที่ไม่มีที่สิ้นสุดใช่ไหมเนี่ยครับ ฆ่าทหาร 5 ตนนะครับ แล้วก็โจรเมื่อกี้ 3 ตนนะครับ แล้วก็ไปต่อกันเลย ทีนี้เมื่อเราวิ่งมานะตรงนี้จะเป็น Origin ใช่ไหมเราก็เข้ามานะครับทำ Origin ไปด้วยเลย แตะปุ๊บ แตะเสร็จ Origin มันจะให้เราไปนู่น ไปป่าไม้โกงกลางอะไรตรงนู้น แต่เรายังไม่ไปนะเราจะวิ่งเอา quest ฆ่าทหาร 5 ตน แล้วก็ฆ่าโจรแห่งหนองน้ำอีกนะเพื่อนๆ ตัวเนี้ย จนกว่าครบนะครับ แล้วก็ไปที่หนองน้ำที่ไม่มีที่สิ้นสุดไป เอาหินให้คนตาบอดนะเพื่อนๆ